ยังไงเวลาพานั่งสมาธิยาวๆอย่างนี้มึงโยม แต่อยู่คนเดียวก็ไม่ยอมนั่งอย่างนี้ด้วยนะ ใช่ไหมมันปวดมันก็เบื่อแล้วเลิกดีกว่า แต่พอมาอยู่ร่วมกันอย่างนี้มันนั่งได้ นะ กัดฟันกรอดกรอดก็นั่งได้ บางคนปวดจนร้องไห้กูก็เอา นะ ไปทำอย่างอื่นสนุกกว่าเนาะ มีอยู่คำหนึ่งนะสำนวนโบราณเรา เมื่อเมื่อสุดมือสอยก็ปล่อยมันไปเคยได้ยินไหม นี่คือจะไปสอยมะม่วงสักลูกเนี่ยนะฮะ นะเอื้อมไม่ถึง ไม้มันสั้นไป ทำยังไงอะ แต่คิดแบบเชิงลบหน่อยก็จะบอกว่า นะมะม่วงมันเปรี้ยวหรือองุ่นเปรี้ยวอะไรเงี้ยสำนวนฝรั่งเขานะ องุ่นมันเปรี้ยว ไม่เอาดีกว่า ก็คือ คิดแบบ เชิงลบ แต่ถ้าแบบพูดเราก็คือ ยอมรับความเป็นจริงแค่นั้นเองก็คือถ้าสุดมือสอยก็ปล่อยมันไป นี่เวลาเราปฏิบัติเหมือนกัน นะมันไม่สงบทำไง ถ้าสุดมือสอยก็ปล่อยมันไป ไม่สงบก็ไม่สงบนะ ยอมรับมันดื้อๆกันหน่อยว่าอ้าวมันไม่ได้ก็ไม่ได้ ในทุกเรื่องนะแม้กระทั่งเรื่อง ของการดำรงชีวิตปัจจุบันของเราเหมือนกันทำมาหากินอะไรก็แล้วแต่ อยากได้โน่นอยากได้นี่เยอะแยะไปหมดถ้าถ้ามันไม่ได้ล่ะ ก็บอกตัวเองว่ามันสุดมือสอยก็ปล่อยมันไป แสดงว่ามันไม่ใช่ของเรานะ นะเมื่อคืนไปงานศพ โยม ภรรยาเพิ่งอายุห้าสิบกว่าๆเป็นมะเร็งเรียบร้อยไปแล้ว นะ สามีก็พยายามที่จะฉุดดึงไว้ให้เต็มที่ นะ ทำทุกวิถีทางที่จะให้ภรรยาอยู่รอดได้ แต่ถ้าไม่รอดล่ะ นะ คือพอถึงเวลาที่ตายจากกันไปแล้วจริงๆเนี่ย นะ ทุกคนก็จะมีความรู้สึกอย่างนี้เหมือนกันหมดก็คือเมื่อสุดมือสอยก็ปล่อยมันไปถ้ามันไม่ได้ก็ไม่ได้แค่นั้นเองทำอะไรได้ นะเป็นนานๆโผล่ไปนั่งดูสังคมแบบ ชาวบ้านเขาทำกันเนี่ยในงานศพอะไรเงี้ยนะ นั่งดูแล้วก็บางทีก็ ขำดีเหมือนกัน นะ แสดงความ อาลัยอาวรณ์ นะ ทำโน่นทำนี่ต่อกันมานั่งกราบศพ นะมานั่งดูนะโอ้คนแก่อายุเจ็ดสิบมานั่ง กราบศพของคนอายุที่ห้าสิบอะไรเงี้ย มานั่งดูว่าเออนี่คือเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม นะ เป็นการให้เกียรติแก่ผู้วายชนไปแล้วอะไรเงี้ย นะ มันก็ตลกดีว่า บางทีตอนมีชีวิตอยู่อยู่กันนี่เราก็ไม่ค่อยจะให้เกียรติกันเท่าไหร่ นะ อันเมื่อสุดมือสอยก็ปล่อยมันไปนี่เป็นธรรมะเบื้องต้น นะที่เราจะต้องวางใจให้ถูกเวลาเรามาปฏิบัติกัน ไม่เอาอะไรกับมัน นะทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ นะ แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ต้องปล่อยไม่เอา นะวางใจให้ถูกไม่ทุกข์กับมันแค่นั้นนะ นะ นะโยมมาปฏิบัติกันนี่ด้วยความคาดหวังอะไร จะมาเอาอะไร ถ้ายังคิดว่าจะมาเอาอะไรนี่ นะมันจะทุกข์ขึ้นมาทันทีเลยแต่ถ้าคิดว่าไอ้มาปฏิบัตินี่ไม่ได้เอาอะไรหรอก นะแค่มาทำหน้าที่ ของพุทธบริษัทที่ดีนั่นเอง นะทานศีลภาวนาทำให้มันครบ นะส่วนผลจะเป็นยังไงเรื่องของมัน นะถ้าวางใจอย่างนี้ได้ก็ไม่ยุ่ง แต่ถ้าวางใจไม่ได้มันยุ่งขึ้นมาทันที จะมาเอาโน่นจะมาเอานี่สารพัด ในเรื่องอยากจะเอานี่มันเยอะมากในแต่ละวันเห็นไหม แค่จะตักข้าว มาทานกันนี่มันก็ยุ่งละไอ้นั่นก็น่ากินไอ้นี่ก็น่ากินเยอะแยะไปหมด สวาปามเข้าไปครึ่งจานทีนี้เต็มท้องแล้วอะไรก็ไม่น่ากินสักอย่างแล้วทีนี้ นะ นี่ถ้าเราวางใจได้ถูกมันก็ไม่ยุ่ง ในความโลภโมโทสันอยากได้ใครดีอะไรทั้งหลายที่มันเป็นอยู่โดยธรรมชาติเนี่ย นะก็ย้อนกลับมาดูมัน มันอยากได้อะไรมันอยากมีอะไรมันอยากเป็นอะไรดูมันให้ทัน ทำความเข้าใจกับมัน นะแล้วก็วางใจกับมันให้ถูกต้องไม่งั้นเราก็จะทุกข์วุ่นวาย ต่อไปพอสังขารร่างกายมันเริ่มเสื่อมมาแล้วมันจะยิ่งพาให้เราทุกข์ยิ่งกว่านี้อีก นะไม่ต้องพูดถึงลูกหลานอะไรทั้งหลายขนาดร่างกายตัวเองเรายังบังคับมันไว้ไม่ได้ นะเดี๋ยวก็ผมงอกเดี๋ยวก็หนังเหี่ยวเดี๋ยวก็ ป่วยเป็นโน่นเป็นนี่สารพัดจะเป็น นี่เราเคยไปนั่งอิจฉาคนโน้นคนนี้เนาะ คนนั้นรวยกว่าเราคนนี้สวยกว่าเราคนนั้นดีกว่าเราคนนี้เก่งกว่าเรา นะ มาถึงวันหนึ่งมันก็ต้องใช้คำอย่างเงี้ยคือเมื่อสุดเมื่อสุดมือสอยก็ปล่อยมันไปเหมือนกัน ที่มีทั้งหมดก็ทิ้งทั้งหมดเหมือนกันเอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง นะ ในที่ภาคภูมิใจว่าโอ้ฉันเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ดีอย่างนั้นอย่างนี้ถึงวันหนึ่งทิ้งหมดเลย นะก็แค่หลอกตัวเองไปวันวันหนึ่งแค่นั้นแหละ ไม่ใครไม่มีคือถ้าว่าโดยธรรมชาติเนี่ยไม่มีใครดีเลิศประเสริฐอะไรมากไปกว่ากันเลย กิเลสก็พอๆกัน นะเกิดเกิดแก่เจ็บตายก็พอๆกันนะธรรมชาติมันให้มาเท่ากันอยู่แล้ว นะอย่าไปเอาอะไรกับมัน ถ้ามันจะได้ก็มัน แสดงว่าเป็นของเราถ้ามันไม่ได้ก็ทิ้งมันแค่นั้น ในการที่เรามาเฝ้ารู้ลมหายใจมาดูอาการของกายของใจที่มันกำลังทำงานอยู่เนี่ยในแต่ละวันเนี่ยมันช่วยให้เราวางใจกับมันได้ถูกต้อง นะว่าเมื่อสุดมือสอยก็ปล่อยมันไป นะ ไม่เป็นไรอะไรทำนองนี้ไอ้สำนวนไทยที่เราใช้ใช้กันบ่อยๆไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ย ไอ้ก็ ไอ้สำนวนพวกนี้มันมันช่วยให้ มันบ่งบอกถึงอะไรมันบ่งบอกถึงวัฒนธรรมแห่งการ แห่งการมีสตินะวัฒนธรรมแห่งการยอมรับความจริง หรือวัฒนธรรมแห่งไตรลักษณ์เนี่ย ซึ่งมันฝังอยู่ในกระแสเลือดของชาวพุทธอยู่แล้ว นะมันวางใจได้ง่าย นะ ไม่งั้นแล้วมันยุ่งไปหมดเลย ไอ้นนก็จะเอาไอ้นี่ก็จะเอาเยอะแยะ นะไม่ต้องอะไรมากอย่างพระเราเงี้ย พอบวชนานๆสั่งสมอะไร นะ พระเครื่องอะไรเงี้ยนะ มาอวดกันของใครแพงกว่ากันของใครดีกว่ากัน ถ้าเป็นพระเถระผู้ใหญ่ก็มาอวดกันใครสร้างวัดใหญ่กว่ากัน สวยกว่ากันใครมีญาติโยมศรัทธามากกว่ากัน นะล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องไม่เป็นสาระทั้งนั้น เมื่อวานไปนั่ง อยู่งานศพเนี่ย พิธีกรซึ่ง เห็นหน้าอยู่ประจำนะ ที่วัดครู วันนี้ได้รับความเมตตาจากพระมหาวิเชียร ท่านเป็นนักปฏิบัตินักคิดนักเขียนอะไร ฟังแล้วอยากจะอ้วกออกมานะมีความรู้สึกว่าโอ้ย อันนี้มันเป็นเรื่องเปลือก นะ ไม่ใช่แก่น นะเป็นเรื่องเปลือกทั้งนั้นเลยมานั่งยกย่อง กันอะไรเงี้ยนะถามว่าดีไหมดี เป็นการให้เกียรติกัน นะแต่อย่าไปหลงอย่างนะไอ้พวกนี้แสบยิ่งกว่ามีคนมานั่งด่าอีก มีคนมานั่งด่าเราเนี่ยบางทีทำให้เราหันกลับมาดูตัวเองได้มั่งนะ นะแต่ถ้าเกิดมีใครมานั่งยกย่องชมเชยสรรเสริญอะไรเงี้ยมันทำให้เราหลงโลกซะจนไปไม่เป็นเลยนะบางที นะ อย่างเมื่อวาน โยมมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ย นะเนี่ยเขาไปซื้อหวยวันเกิดอาจารย์ ปีที่แล้ว อายุสี่สิบแปดเท่านั้นนะ หวยออกสี่แปด ขลังมากงั้น <laughs> ซื้อหวยถูก ปีนี้สี่เก้าไปซื้อไม่ออกเลยสี่เก้าหาไม่เจอ มันยังอุตส่าห์ไปลืนว่า นะเนี่ยอาจารย์บอกเลขหน้าเปิดหน้าหนึ่งเจ็ดสามเหมือนกัน <laughs> หนังสือสวดมนต์ไปซื้อออกตรงๆเลยหนึ่งเจ็ดสามไม่รู้เลขท้ายอะไรของมันก็ไม่รู้ นี่เราก็ขำว่าเอ้ยคนนะมันจะบ้ามันก็บ้าของมันอยู่อย่างนั้น นะมันก็ไปเที่ยวคาดเดาเอาว่าน่าจะอย่างงู้นน่าจะอย่างนี้ นะเหมือนได้ฟังเวลาเขาไปตีหวยกันนะ ไปขูดเสามั่งไปขูดต้นไม้มั่ง นะ ไปทำอะไรบ้าๆบอๆเนี่ยแล้วก็มานั่งคาดเดาเอาว่ามันน่าจะเลขโน้นมันน่าจะเลขนี้ นะพอถูกขึ้นมาก็บอกโอ้ยมันขลัง ดี สารพัดมันจะเป็นอันนี้เรื่องของชาวบ้าน นี่ถ้าเกิดว่าพระเราไปหลงไอ้เรื่องพวกนี้นะ มันน่าสมเพชไม่ใช่อะไร นะ พอบวชมาสักสองสามพรรษาสี่ห้าพรรษากูชักตั้งตัวเป็นอาจารย์ขลังนะไปดูส่วนมากเป็นอย่างนี้งั้น แบกลูกประคำเส้นใหญ่ๆหน่อยบาตรลูกใหญ่ๆหน่อยอย่างเงี้ยนะ นะจีวรเก่าๆหน่อยปะแล้วปะอีกโอ้ยดูดี ดูขลัง นะ จะกินข้าวทีก็เสกทีเงี้ย จะทำอะไรทีก็มีคาถาอาคม โอ้ยมันทำไมจะไปทำอะไรให้มันรกรุงรังขนาดนั้น นะ จริงๆแล้วชีวิตมันเป็นเรื่องที่ มันไม่ต้องเป็นอะไรทั้งนั้นมันไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้น นะอะไรจะมีมันก็มีของมันขึ้นมาเองนั่นแหละ นะทำหน้าที่ของตัวเองให้ถูกแล้วกัน นะหน้าที่ของชาวพุทธอะไรทานศีลภาวนาทำให้มันถูก นะให้ทานบ้างหรือเปล่าไอ้ที่อยากได้นู่นอยากได้นี่แต่พุทธพือเนี่ยเคยให้ทานบ้างไหม นะให้บ้างไหมแล้วให้แบบไหนต้องถามตัวเองด้วย วัดกูก็ไม่เคยเข้า บาตรกูก็ไม่เคยใส่อยู่ๆจะมาเอาอะไรเนี่ยนะ ช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นกูก็ไม่เคยทำอย่างเงี้ยนะ นะอยากได้จัง นะอยากให้ตายก็ไม่ได้นะเพราะอะไรเพราะไม่ได้สร้างเหตุปัจจัยกับมัน ศีลก็ไม่เคยรักษาอย่างเงี้ยนะ เนี่ยมาเอาอะไร นั่งดูโยมบางคนโอ้ยจะทำอะไรนี่ต้องให้ดีที่สุด ถ้าเพื่อคนอื่นนี่ต้องให้ดีที่สุดแต่ถ้าเพื่อตัวเอง ไม่เป็นไร ไอ้ชนิดเนี้ยเวลามันจะได้อะไรขึ้นมามันก็ได้ที่มันดีที่สุดนั่นแหละ แต่ประเภทตัวเองต้องดีที่สุดคนอื่นช่างหัวมัน ก็ต้องทำใจหน่อยเราสร้างเหตุปัจจัยมาอย่างนั้น นะส่วนมากเวลาได้มักจะไม่ดีเวลา ไอ้ที่ดีก็ไม่ค่อยจะได้ด้วยนะมักเป็นงั้น นะจุกจิกจุกจิกเป็นอย่างนั้นนะ เหมือนกันเนี่ยให้รถแมคโครมาขุด นะไอ้คนขับก็เมา รถหกล้อก็เมา เลยไม่ได้ดีสักอย่าง นะเละเทะคุยอะไรก็ไม่รู้ นะขนไว้ก็ไปกองมาเนินเทินทึกอะไรมันจะไปทำอะไรไปเพิ่มงานขึ้นมาอีกต้องไปหารถขนไว้ทิ้งซะมั่ง อย่างเงี้ย นะบางทีเราอยากจะได้ดีแต่มันดีไม่ได้ก็ต้องทำใจเอาไม่ได้ก็ไม่ได้ วางใจให้ถูกแค่นั้นเอง นะ อ่ะเดี๋ยวสวดมนต์กัน